สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชม ตึกแถวติดถนนจักรวรรดิตรงข้ามตลาดสำเพ็ง ใกล้เวิ้งนครเกษม เหมาะสำหรับอยู่อาศัยหรือลงทุนมากๆค่ะ รายละเอียด ตึกแถว 3 ชั้น 1 คูหา ติดถนนจักรวรรดิตรงข้ามตลาดสำเพ็ง เนื้อที่รวม 7.1 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตึกประมาณ 75 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ทำเลดีมากๆ อยู่ห่างถนนจักรวรรดิเพียง 10 เมตร เข้าออกได้หลายทาง อยู่ตรงข้ามทางเข้าตลาดสำเพ็ง ใกล้เวิ้งนครเกษม รถยนต์สามารถผ่านซอย เชื่อมถึงกันได้ รถจักรยานยนต์สามารถผ่านได้ ภายในสภาพดี พื้นทำใหม่ ทาสีใหม่แล้ว โครงสร้างดี เหมาะอยู่อาศัย เก็บสต็อกทำการค้า หรือซื้อเก็บลงทุน ใกล้โครงการถนนคนเดินเวิ้งนครเกษม เวิ้งนาครเกษม ที่จะเปิดในปี 67 สถานที่ใกล้เคียง อยู่ใกล้ทางเข้าตลาดสำเพ็ง โครงการเวิ้งนครเกษม เพียง 200 เมตร ถนนจักรวรรดิเพียง 10 เมตร ถนนเยาวราช เมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก ท่าเรือสะพานพุทธ วัดจักรวรรดิราชา เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับตึกแถวทำเลทอง ตกแต่งภายในแล้ว เหมาะสำหรับอยู่อาศัยได้ทันที ไว้เป็นที่เก็บสต็อกขายสินค้า หรือซื้อเก็บลงทุนก็เหมาะมากๆ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คุณจี 092-618-9924 หรือแอดไลน์ ID ได้ที่ Line ID แชมป์528 หรือ @thpropertyinvestor มีแอดนำหน้า www.thaipropertyinvestor.net